สวัสดีครับ วันนี้พบกับ
ช่วงสาระน่ารู้
การถามตอบนะครับของเรื่องครัวปูนภายในโครงการบ้านใหม่นะครับ ตอนนี้ทางทีมงานเนี่ยได้รับคำถามจากเพื่อนๆเยอะมากเลยนะครับว่าครัวปูนเนี่ยจากที่โครงการแถมมาให้เนี่ยมันสามารถที่จะ Built-in งานไม้เข้าไปด้านใต้ตู้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นที่ด้านล่างของครัวปูนของทางโครงการส่วนมากอะที่แถมมาให้นะครับมันจะไม่มีอะไรเลยมันจะโล่งๆหรือว่ามันจะใช้ฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นที่ที่เก็บของเนี่ยไม่ได้ ความสวยงามคือ mood and tone ของครัวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เข้ากับส่วนอื่นของบ้านนะครับ ทีเนี้ยเราจะตอบว่าจริงๆแล้วมันสามารถทำได้ครับผมแน่มันสามารถคือการ Built-in งานไม้เนี่ยเอาตู้เข้าไปใส่ด้านล่างนะครับใส่ด้านล่างแล้วเราก็ดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นฟังก์ชันด้านในเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่ฮะตัวอย่างเหมือนด้านหลังผมครับนี่ครับด้านหลังผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นครัวปูนนะครับที่แถมมาจากทางโครงการเหมือนกันนะครับ ซึ่งของเดิมๆเนี่ยมันมีแค่ top ครับด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นโครงปูนแล้วก็ มีหินแกรนิตอยู่ด้านบน sink นะครับ ทีนี้คุณทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วก็ mood and tone ของบ้านเนี่ยมันไม่ได้เขาก็เลยถามว่ามันสามารถทำได้ไหมนี่ครับเป็นตัวอย่างของงานบิวของเรานะครับ วิธีการทำคือเราทำตู้ครับผมตู้ เอาเข้าไปใส่ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนสีดีไซน์มันตามที่เจ้าของบ้านอยากก็ได้อ่า ตัวอย่างตู้นี้เห็นไหมครับฝั่งเนี้ยมันเป็นบานสไลด์ครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นสิ่งที่คุณเจ้าของบ้าน request มา อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นตู้เปิดธรรมดา เห็นไหมครับ มันก็สามารถทำได้เหมือนกัน สิ่งที่มันดีคือฟังก์ชันด้านในอ่ะเราอยากจะใส่ อุปกรณ์อะไรแปลกๆ หรือพิเศษอ่ะก็จะใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ยังได้ความสวยงามด้วย แล้วก็ด้านบนส่วนมากเนี่ยของงาน built-in งานครัวเนี่ยก็จะมีตู้แขวนอยู่แล้ว แต่ว่าครัวที่แถมมาจากทางโครงการที่เป็นครัวปูนนะครับเขาจะไม่ได้มีตู้ด้านบนให้ สิ่งที่เราทำคือเราก็จะดีไซน์ตู้ด้านบน ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นหน้าบานหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ลิงก์กับด้านล่าง มันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยของเก่าที่ทางโครงการแถมมาเนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์ แล้วของใหม่ที่เราทำเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่แพงนะครับ มันก็ทำให้สวยงามด้วยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แล้วก็มีคุณภาพด้วย แต่ผมฝาก trick เล็ก ๆ ไว้หนึ่งอันนะครับ การทำ built-in ครัวเนี่ย สิ่งที่มันควรจะต้องระวังเลยครับ คือเรื่องของการใช้วัสดุนะครับ เพราะว่าวัสดุของครัวเนี่ยมันต้องเป็นวัสดุที่มันทนทนความชื้นทนน้ำนะครับ งั้นงานไม้ที่เรามาทำอยู่ในโซนครัวเนี่ยควรจะเป็นไม้ยางหรือไม้ เอช อาร์ เป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อให้มันใช้งานได้ยาวนาน แล้วก็มีคุณภาพนะครับ แล้วก็คุ้มค่ากับสิ่งที่ คุณลูกค้าทำไปอ่าก็จะเป็น trick สั้นๆครับสำหรับวันนี้บอกตอบคำถามเรื่องครัวนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อปรึกษาทางทีมงาน หนึ่งสี่ศูนย์ ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากผลงานแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ